สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็จะเป็นรายการสาระสัญจร หลังจากที่ได้นำท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่ทวดหลวงปู่สุข แล้วก็หลวงพ่อเพชรมาแล้วนะครับ ในช่วงเวลาดีๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยน ศักราชทั้งปีศักราชสากล ในช่วงปีใหม่จนมาถึงปี ของศักราชจีนก็คือในช่วงวันตรุษจีนแล้วก็จะเลยไปถึง วันสงกรานต์นะครับก็คือช่วงวันตรุษสงกรานต์ของประเพณีไทย ก็จะนำท่านไป สัญจร กราบนมัสการขอพรจากหลวงพ่อทองคำเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อครรลองชีวิตของทุกท่านในปีนี้นะครับ สำหรับในตอนนี้จะขอ ตั้งชื่อว่าเป็นตอนของ หลวงพ่อทองคำเหนือประวัติศาสตร์เยาวราช 200 ปี คำว่าหลวงพ่อทองคำเมื่อเอ่ยชื่อออกมา คนไทยทั่วไปก็จะรู้จักกันดีว่า มีความหมายถึงพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าในประเทศไทยเอง จะมีพระพุทธรูปทองคำอยู่ หลายองค์ก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อเอ่ยขึ้นมาทั่วๆไปว่าเป็นหลวงพ่อทองคำ ก็จะเป็นชื่อสามัญที่คนไทยรู้จักกันดี ซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อทองคำองค์นี้ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ก็ทรงได้พระราชทานนามเอาไว้ให้ใน ปี 2535 โดยทรงพระราชทานนามเอาไว้ตามชื่อของพระพุทธรูปทองคำที่เคยปรากฏที่ศิลาจารึกของพญาลิไทยในสมัยกรุงสุโขทัยว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปที่ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พระมหามณฑปที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เพราะนั้นเมื่อเราเอ่ยถึงชื่อหลวงพ่อทองคำโดยสามัญแล้วก็จะนึกถึงหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรมาก่อน ซึ่งเมื่อพิจารณาจากพุทธลักษณะก็จัดว่าเป็นพระพุทธรูป เรียกว่าปางมารวิชัย ในแบบของศิลปะสุโขทัยก็มีพระพักตร์ยาวนะครับคางหยัก สังกาติก็เป็นเขี้ยวตะขาบทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังแต่ก็มีข้อสังเกตนะครับก็คือ ถ้าพระพุทธรูป ในเรียกว่าศิลปะสุโขทัย ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็น ก็จะมีนิ้วพระหัตถ์ ที่นอกเหนือจากนิ้วพระหัตถ์ที่เป็นนิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้วที่เหลืออีก4นิ้วก็จะยาวเสมอเท่าคือศิลปะในสมัยสุโขทัยเป็นส่วนใหญ่แต่สำหรับองค์หลวงพ่อทองคำนี้นะครับก็จะเรียกว่า มีนิ้วพระหัตถ์เหมือนกับนิ้วของคนธรรมดาก็คือ นอกจากนิ้วหัวแม่มือแล้ว นิ้วอื่นก็จะเรียวยาวสั้นยาวไม่ เสมอกันเหมือนนิ้วของคนธรรมดานั่นเองก็เป็นข้อแตกต่าง นะครับส่วนพุทธลักษณะอย่างอื่นก็ยังเป็นแบบศิลปะสุโขทัยหมด องค์พระหลวงพ่อทองคำก็จะเป็นพระที่มีขนาดใหญ่มีหน้าตักกว้างถึง6ศอก5นิ้ว หรือถ้าเราวัดตามมาตราสากลก็ประมาณ3เมตร10เซนแล้วก็มีความสูง7ศอก1คืบกับอีก9นิ้วหรือประมาณ 3.94 เมตรประมาณ4เมตรเลยทีเดียว ก็สร้างมาจากทองคำแท้น้ำหนักทั้งองค์พระก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ตัน ตัวองค์พระก็จะสามารถแยกออกได้เป็น9ส่วนนะครับตั้งแต่ส่วนที่เป็นพระเศียรส่วนที่เป็นตัวท่อนของพระองค์นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพระพาหาก็คือตั้งแต่บริเวณไหล่ลงมาถึงข้อศอก ก็จะแยกออกมาเป็นส่วนๆได้นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นพระเพลาอีก ก็รวมกันแล้วในส่วนที่เป็นองค์พระจริงๆก็จะแยกเป็น9ส่วนแล้วก็มีแยกออกมาอีก1ส่วนต่างหากก็คือส่วนที่เป็นพระเกศมาลา สำหรับทองที่ใช้หล่อหลวงพ่อทองคำนะครับก็ไม่ได้เป็นทองบริสุทธิ์ที่เท่ากันทั้งองค์บริเวณที่เป็นฐานก็คือส่วนล่างองค์พระก็จะมีความบริสุทธิ์ของเนื้อทองประมาณ 40% แล้วก็เนื้อทองก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงบริเวณที่เป็นพระพักตร์หรือว่าบริเวณหน้า ขององค์พระก็จะมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ประมาณ 80% ส่วนที่มากที่สุดก็จะเป็นบริเวณของพระเกศมาลาซึ่งจะเป็นทองคำเนื้อบริสุทธิ์ถึง 99% โดยน้ำหนักเฉพาะส่วนยอดที่พระเกศมาลานะครับก็จะเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่หนักถึง 45 กิโลกรัมเลยทีเดียวสำหรับประวัติของหลวงพ่อทองคำว่าใครเป็นผู้สร้าง สร้างที่ไหนหรือว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่นั้นนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่ ชัดเจนในทางประวัติศาสตร์ที่จะยืนยันกันได้ก็เพียงแต่ว่ามีแนวคิดถึงที่มาขององค์หลวงพ่อทองคำเอาไว้2แนวทางด้วยกันแนวทางแรกก็คือองค์พระถูกสร้างมาตั้งแต่ในยุคของกรุงสุโขทัยแล้วก็ถูกชะลอลงมายังกรุงศรีอยุธยาจนมาถึง เมืองบางกอกด้วยสาเหตุของการหลบเลี่ยงการถูกหลอมเอาทองในช่วงสภาวะสงครามนั่นเองการชะลอลงมาก็จะมีการเอาปูนพอกเอาไว้เพื่อปิดบังอำพราง แนวทางที่ 2 ก็มองว่ามีการหล่อองค์พระขึ้น เมื่อมีการตั้งวัดพญาไกรซึ่งก็สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างโดยพญาไกรโกษาในยุคของต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งก็จะได้มีการหล่อมาเป็นส่วนๆแล้วมาประกอบกันเพื่อที่จะได้ง่าย ในช่วงที่มีเกิดศึกสงครามเพราะในขณะนั้นในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ถือว่า บ้านเราก็ยังอยู่ในช่วงของ ยุคสงครามอยู่นะครับ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนก็ หล่อเป็นชิ้นๆแล้วถึงมาประกอบกัน ส่วนการที่เอาปูนพอกไว้นั้นนอกจากจะป้องกัน การที่อาจจะถูกหลอมเอาทองแล้วส่วนหนึ่งก็เพราะว่าใน อดีตนั้นก็ไม่มีประเพณีว่าสามัญชนหรือว่าขุนนางจะสร้างพระพุทธรูปทองคำ ที่มีขนาดใหญ่ในลักษณะนั้นได้นะครับนอกจากพระมหากษัตริย์เท่านั้นก็เลยมีการเอาปูน พอกเอาไว้ เพื่อไม่ให้เป็นที่คอรหานั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งสองแนวทางก็ยังเรียกว่าไม่ชัดเจนนะครับว่า น่าจะเป็นแนวทางไหนที่ถูกต้องแต่ว่าประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อทองคำนั้น ก็ถือว่ายังคลุมเครืออยู่จนถึงปี 2478 หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ สัก 2-3 ปีนะครับ องค์หลวงพ่อทองคำก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดพญาไกรหรือตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโชตนารามซึ่งขณะนั้นได้กลายเป็นวัดร้างไปแล้วนะครับ โดยที่องค์พระเองก็ยังอยู่ในรูปของการถูกปูนพอกเอาไว้ นอกจากปูนก็มีการลงรักปิดทองเอาไว้ด้วยก็ตั้งอยู่กลางแดดกลางฝนเหมือนกันเมื่อกลายเป็นวัดร้างก็ไม่มีคนดูแลนะครับ ทางบริษัท East Asiatic จำกัดก็มีความต้องการที่อยากจะใช้พื้นที่ของวัดในการประกอบกิจการโรงงานซึ่งเป็นโรงเลื่อยไม้แล้วก็ใช้เป็นโกดังเก็บไม้ ก็จึงติดต่อคณะสงฆ์ของทางกรุงเทพในขณะนั้นนะครับว่าก็อยากจะขอเช่าใช้พื้นที่ทางคณะสงฆ์ก็ไปตรวจดูแล้ว จากที่เคยมีพระพุทธรูป อยู่หลายองค์นะครับปรากฏว่าในขณะที่คณะสงฆ์ไปตรวจก็เหลือพระพุทธรูปอยู่แค่2องค์ก็คือองค์ที่เป็นปูนมองเห็นจากภายนอกอีกองค์หนึ่งก็เป็นพระพุทธรูปสำริดทางคณะสงฆ์ในกรุงเทพก็เลยแจ้งให้ทางวัดไผ่เงินแล้วก็ทางวัดไตรมิตรให้เดินทางไปขนย้ายพระพุทธรูปเอามาไว้ที่วัดก็ ให้วัดละ1องค์ก็ปรากฏว่าวัดไผ่เงินเดินทางไปถึงก่อน ก็แน่นอนนะครับก็เลือกเอาพระพุทธรูปสำริดกลับไปไว้ที่วัดไผ่เงินส่วนวัดไตรมิตรไปถึงทีหลังก็เลือกไม่มีสิทธิ์เลือกก็ต้อง อัญเชิญพระพุทธรูปที่ดูแล้วก็ยังเป็นลักษณะว่า เป็นปูนปั้นที่ลงรักปิดทองกลับมายังวัด แต่เนื่องจากก็ไม่มีที่ตั้งทางวัดไตรมิตรอัญเชิญมาแล้วก็เอามาวางไว้ข้างพระอุโบสถ เพียงแต่ว่าไม่ให้น่าเกลียดเกินก็เลยทำหลังคาสังกะสีไว้ คุ้มแดดคุ้มฝน ซึ่งก็ตั้งอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณ 20 ปี คือตั้งอยู่ใต้หลังคาสังกะสีไม่มีผนังอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในช่วง 20 ปีนั้นทางวัดไตรมิตรก็ประกาศไปตามวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับว่า วัดใดก็ตามถ้าต้องการพระพุทธรูปเพื่อนำไป ใช้เป็นพระประธานในโบสถ์ก็สามารถที่จะมายกไปได้ ซึ่งก็มีวัดมากัน มากมายนะครับมาดูแต่ก็สุดท้ายก็ติดขัดเรื่องปัญหาการขนย้าย เพราะในขณะนั้นเนี่ยการขนย้ายไปใน พื้นที่ห่างไกลด้วยน้ำหนักองค์พระที่มากๆก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอนะครับ จนกระทั่งถึงวัดสุดท้ายที่ตามบันทึกของทางวัดไตรมิตร ปรากฏเอาไว้ก็คือ มีวัดบ้านบึงบวรสถิต ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัด ชลบุรีก็ได้มาดูพระพุทธรูปองค์นี้นะครับที่ตั้งอยู่ที่วัดไตรมิตรนั่นแหละ ก็ปรากฏว่า ทางวัด มาดูแล้วก็ให้เหตุผลว่า ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าไม่งามสมกับที่จะเป็นพระประธาน คราวนี้ในช่วงปี 2497 2498 ก็เป็นช่วงที่ วัดทั่วประเทศไทยก็มีการเตรียมงานเฉลิมฉลอง เรียกว่า 25 พุทธศตวรรษ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในปี 2500 ทางวัดไตรมิตรก็เห็นว่าคงไม่มีใครต้องการพระพุทธรูปองค์นี้แล้ว ก็จึงตัดสินใจว่าสร้างพระวิหารใหม่เพื่อประดิษฐานองค์พระท่านให้ เรียกว่าสมกับที่เป็นประเพณีของชาวพุทธดีกว่าที่จะปล่อยให้อยู่ใต้หลังคาสังกะสี ซึ่งก็ผุเก่าทรุดโทรมไปแล้ว ก็เลยเริ่มก่อสร้างพระวิหารขึ้นมา แล้วก็จะทำการย้าย องค์พระที่เป็นปูนปั้นลงรักปิดทององค์นี้นะครับ ขึ้นไปประดิษฐานบนพระวิหารใหม่ ก็เริ่มลงมือจะเคลื่อนย้ายในวันที่ 25 พฤษภาคม 2498 ซึ่งก็ในขณะที่สอดเชือกเข้าไปยกองค์พระเพื่อนำขึ้นสู่พระวิหารก็ยกได้ประมาณคืบเศษๆก็ปรากฏว่าเชือกที่สอดเข้าใต้องค์พระก็ขาด องค์พระก็เลยหล่นลงมากระแทกที่พื้น ก็ทำให้บริเวณพระอุระนะครับ ปูนก็กระเทาะออกมาพระอุระก็คือบริเวณ หน้าอกนะครับพอปูนกระเทาะออกมา ในตอนนั้นก็ยังไม่เห็นทองคำนะครับ ยังไม่เห็นทองคำเพราะว่าพระวิสุทธาธิบดีหรือว่าสวัยทิตวีระมหาเถรหรือชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็เรียกกันง่ายๆว่าหลวงพ่อสวัยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรในขณะนั้น ท่านก็ได้ไปตรวจดูก็เห็นว่าภายในหลังจากที่ปูนที่พระอุระกระเทาะออกไปแล้ว ภายในก็ยังไม่เห็นทองนะครับ แต่เห็นเป็นการมีลงลักสีดำเอาไว้ ท่านก็เลยสงสัยก็เลยทำความสะอาดขูดเอาลักออก ในขณะที่พระหล่นลงมานะครับองค์พระก็หันหน้าไปในทิศทางทิศตะวันออกพอดีซึ่งในเวลารุ่งเช้า ซึ่งพระอาทิตย์กำลังฉายแสงลงมาเมื่อขัดเอาลัก ที่ปิดเอาไว้ออกก็มองเห็นทองคำที่ สุกปลั่งอยู่บริเวณพระอุระ หลวงพ่อไสวก็เลยให้ คนในวัดช่วยกันกระเทาะเอาปูนออกทั้งหมด ก็เลยมองเห็นเป็นพระที่หล่อจากทองคำทั้งองค์ ทางหลวงพ่อไสวก็ตรวจดูก็พบว่า จากการที่ตกลงมากระแทกหรือการขนย้ายกันมาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็องค์พระก็ไม่มีร่องรอยการ บุบสลายใดๆทั้งนั้น ก็เลยอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนพระวิหารที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่าทางหลวงพ่อไสวก็ยังไม่ได้แจ้งไปที่ไหนนะครับไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีอะไรออกไปก็พยายามปกปิดเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยในขณะนั้น ต่อมาก็ปิดไม่มิดแหละครับนะครับความลับก็ไม่มีในโลกข่าวก็กระจายกันออกไปเรื่อยๆจนปี 2499 ก็เป็นที่ทราบกันทั่วไปก็หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวกันคึกโครมเกลียวกราวทางกรมศิลปากรก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามา ตรวจสอบดูนะครับก็พบว่าเป็นทองคำแท้ทั้งองค์จริงๆหลวงพ่อทองคำซึ่งถูกอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารนั้นก็ ประดิษฐานมาจนถึงปี 2549 ก็ประมาณ 50 ปีทางวัดก็จึงได้มีโครงการสร้างเป็นพระมหามณฑปหลังใหม่ขึ้นมาเพราะว่าหลังเก่าที่เป็นพระวิหารก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็คับแคบในเวลาที่ ศาสนิกชนเข้ามาสักการะบูชา ก็ต้องการสร้างเป็นมณฑปที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ประดิษฐานพระทองคำหรือหลวงพ่อองค์ทองคำองค์นี้ ขึ้นมาใหม่ก็สร้างเป็นพระมณฑปสูงตั้งเด่นเป็นสง่าอย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน และก็ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อทองคำนะครับขึ้นไปประดิษฐานเมื่อปี 2550 แต่ว่าในขณะที่อัญเชิญหลวงพ่อทองคำขึ้นไปในคราวนี้นะครับพระมหามณฑป ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์แต่ต้องอัญเชิญขึ้นไปก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์เพราะไม่งั้นก็จะอัญเชิญท่านขึ้นไปบนมณฑปได้ยากลำบาก ก็อาจจะมีอุปสรรคก็เลยอัญเชิญขึ้นไปก่อนส่วนตัวพระมหามณฑปก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 2553 แล้วก็เป็นเคล็ดสำคัญนะครับว่าหลวงพ่อทองคำตอนที่อัญเชิญจากสถานที่เดิมขึ้นไป ในช่วงเวลาที่อัญเชิญนี้ก็จะหันพระพักตร์ของพระองค์ท่านด้านหน้านะครับไปทางทิศตะวันออกตลอดเวลา ถึงแม้แต่ในขณะที่ประดิษฐานในขณะนี้เพื่อที่ก็เป็นเคล็ดว่าในขณะที่ท่าน เปิดเผยพระองค์ออกมานั้นก็หันหน้าเข้ารับแสงแดดเช้า ในทิศตะวันออกพอดีนั่นเอง ในปัจจุบันการเดินทางไปนมัสการองค์หลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรก็เรียกว่าทำได้สะดวก มากมายนะครับกว่าในยุคสมัยก่อนเพราะว่า รอบๆบริเวณก็จะมีขนส่งมวลชนขนส่งสาธารณะทุก รูปแบบเลยทีเดียวเมื่อมาถึงวัดนะครับเข้าไปตรงประตูวัดท่านก็จะเห็น พระมหามณฑปสูงเด่นเป็นสง่าอย่างที่บอกมาแล้วนะครับสามารถเดินขึ้นบันได ไปกราบนมัสการได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุ ทางวัดก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องขึ้นลงบันไดให้ยากลำบาก การไปนมัสการหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยว จากหลากหลายเชื้อชาติมากราบนมัสการท่าน ทั้งชาวไทยเองเพื่อนบ้านก็คือเมียนมาอินเดีย ที่ไกลออกไปอย่างพวกจีนหรือฝรั่งชาติ ตะวันตกต่างๆนะครับก็มีกันเข้ามา เรียกว่าไม่ขาดสายเลยทีเดียว เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเข้าไปภายในมณฑป ที่เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำนั้นท่านก็จะรู้สึกถึงความสงบความร่มเย็น แล้วก็จะสัมผัสได้เลยนะครับถึง ความสว่างไสวจากรังสีที่แผ่ออกมาจากตัว องค์หลวงพ่อ ทองคำโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพระพักตร์ของท่านนั้นเมื่อท่านได้ก้มกราบนมัสการ ก็จะรับรู้ถึงกระแสพลัง ของพุทธคุณขององค์หลวงพ่อทองคำราวกับว่าท่าน ได้ประทานพรให้กับผู้ที่ได้มากราบนมัสการ ให้สมกับความปรารถนาในทุกเรื่องที่กราบขอพรจากองค์หลวงพ่อทองคำเลยทีเดียว ลองไปกราบดูนะครับท่านจะมีความรู้สึกเหมือนกับที่ ผมได้ไปกราบนมัสการท่านมาแล้วหลายๆครั้ง และทุกครั้งก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งตลอด สำหรับการกราบ ขอพรจากหลวงพ่อทองคำนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกราบขอพรเพื่อ เสริมดวงชะตาในด้าน การเงินขอให้ท่านได้ส่งเสริม ให้ มีเงินมีทองมากขึ้นตามลักษณะขององค์พระหลวงพ่อที่หล่อมาจากทองคำบริสุทธิ์ นะครับซึ่งในเรื่องนี้นั้นก็ต้องบอกว่า ผู้ที่ไปกราบขอพรท่าน เมื่อท่านกราบขอพรแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือท่านต้องลงมือ กระทำ อย่างเต็มกำลังความสามารถของท่านด้วย แล้วท่านเองก็ต้องปฏิบัติตนให้อยู่ใน ศีลธรรมอันดีด้วยอำนาจพุทธคุณจากองค์หลวงพ่อทองคำจึงจะช่วย ส่งเสริมให้ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ตามที่ท่านขอพรเอาไว้ ไม่ใช่ว่าท่านขอพรเอาไว้แล้วท่านกลับไป บ้านแล้วก็นั่งเฉยๆอันนี้ก็คงไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านเพียงแต่เข้ามาช่วย ให้เราได้ประสบความสำเร็จแต่เราต้องลงมือทำ กราบนมัสการหลวงพ่อทองคำเสร็จแล้วก็ต้องรีบถอยออกมานะครับเพราะว่าด้านหลัง ก็จะมีคิวคอยเข้าไปกราบท่าน อยู่ เยอะทีเดียวเพราะว่า ปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติที่เข้าไปกราบนมัสการขอพรจากท่านนั้น ปัจจุบันมากจริงๆนะครับทุก สารทิศก็มาเพราะนั้นเมื่อเราเข้าไปกราบแล้วก็ต้องรีบถอยออกมา ส่วนด้านหลังของที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำก็จะมีที่สำหรับให้ผู้ที่สนใจในเรื่องของวัตถุมงคลของทางวัดก็สามารถที่จะ เลือกชมได้ซึ่งก็มีวัตถุมงคล หลากหลายรูปแบบ ทั้งในประเภทที่เป็นคล้ายๆเครื่องรางนะครับทั้งประเภทที่เป็นพระเครื่อง อย่างที่ มีอยู่ก็จะเป็นของทางวัดทั้งหมดผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อย่างในชุดนี้ก็จะเป็นรูปสิงห์หล่อเรียกว่า เป็นสิงห์ มหาเมตตามหานิยมนะครับก็ เหมาะ ดีสำหรับคนที่ทำงานอาจจะทำธุรกิจติดต่อ ค้าขายหรืองานทั่วๆไป องค์นี้ผมก็มีไว้บูชาและก็ตั้งเอาไว้บนโต๊ะทำงานตลอดเวลานะครับ ถัดมาก็จะเป็น พระผงนะครับก็จะเป็นพระผง ของทางวัดเหมือนกันเรียกว่าเป็นพระผงของขวัญ ก็เป็นของวัดที่จัดสร้างขึ้นมา แล้วก็ปีล่าสุดก็จะเป็นพระที่คล้ายๆเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับด้านหลังก็จะเป็น ยันอุณาโลมนะครับก็จะมาพร้อมกับสายสิญจน์มงคลของทางวัด แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือก็จะเป็นวัตถุมงคลที่มาในรูปของน้ำเต้านะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเปิดได้ก็น่าจะเป็นการ เรียกทรัพย์จะอยู่ในรูปของพวงกุญแจโดยมี ห้อยรูปประคำแล้วก็จะมีเหรียญจีนโบราณอยู่3เหรียญติดอยู่ด้วยก็เป็นเหรียญจำลองนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคล ของทางวัดด้วยเหมือนกันแต่ที่เอามาให้ท่านดูนี้คือต้องขอชี้แจงนะครับว่าทางเราไม่มีนโยบายที่จะ เรียกว่าจำหน่ายวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ก็เอาตัวอย่างมาให้ท่านดูว่าทางผมไปกราบนมัสการแล้วก็มีการบูชาวัตถุมงคลมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นวัตถุมงคล ของทางวัดทั้งหมด ซึ่งเมื่อท่านเช่าหรือไม่เช่าก็ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ซึ่งก็เราไม่ได้มีเจตนาที่จะ เอามาจัดจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นก็ขอบอกกล่าวกับท่านไว้ก่อน คราวนี้เมื่อออกจากบริเวณ ชั้นบนสุดซึ่งเป็นที่ตั้งประดิษฐานขององค์หลวงพ่อทองคำแล้ว ก็ส่วนหนึ่งที่อยากให้ท่านได้ลงมาแวะนะครับ ไม่ควรพลาดเลยโดยเฉพาะกลุ่มคนไทยที่มีเชื้อสายจีนก็คือ เมื่อลงบันไดมาถึงบริเวณชั้น 2 ทางวัดก็ได้จัดทำพื้นที่ชั้น 2 เป็น พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของคนจีนในพื้นที่เยาวราชเอาไว้โดยใช้ชื่อว่าเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช ซึ่งเป็น ที่หมายสำคัญเลยนะครับในเวลาที่ทางผมได้ไปเยือนวัด ไตรมิตรซึ่งใน ตอนนี้เราก็จะได้นำเสนอแล้วก็ได้บอกชื่อตอนเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า เป็นที่มาที่ผมใช้ชื่อว่าหลวงพ่อทองคำเหนือประวัติศาสตร์เยาวราช200 ปีเพราะว่า ชั้นบนสุดก็เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ ส่วนด้านล่างก็เป็นที่เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ของ เยาวราช200 กว่าปีนั่นเองสำหรับคนไทยที่ เข้าชมศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในส่วนที่จัดแสดงก็ อากาศเย็นสบายเดินชมไปตามเส้นทางที่ จัดเอาไว้ให้แบบไม่ต้องรีบร้อนอะไร แล้วก็ภายในอนุญาตให้ถ่ายภาพได้ เส้นทางการจัดแสดงภายในก็เริ่มตั้งแต่ยุคของการ เริ่มต้นตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี 2325 เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ท่านก็ได้ทรงพระราชทานที่ดินให้ชุมชนชาวจีนมาตั้ง เรียกว่าลงหลักปักฐานเป็นชุมชนชาวจีนซึ่งเรียกว่าเป็นบริเวณสำเพ็งนั่นเอง จากจุดเริ่มต้นในส่วนของการจัดแสดงก็จะมีเส้นทางเข้าสู่การชมการจัดแสดงในส่วนต่างๆที่ได้จัดเอาไว้ตามลำดับของ ช่วงเวลาตั้งแต่ในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งก็จะมีการอพยพเข้ามาของชาวจีนพ้นทะเลหรือจากจีนแผ่นดินใหญ่โดยการใช้เรือสำเภาซึ่งภายในส่วนของการจัดแสดงก็จะมีการจัดจำลองสภาพภายใน ท้องเรือสำเภาให้เห็นตลอดจนการจัดแสดงเมื่อ ชาวจีนพ้นทะเลได้มาถึงฝั่งแผ่นดินสยามแล้ว ก็มาประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง มาทำเป็นกรรมกรเป็นหาบเล่แผงลอยหรือว่าเปิดกิจการร้านค้าต่างๆการจัดแสดงภายในก็จะไล่เลียงไปตามลำดับช่วงเวลาจากการอพยพทางเรือสำเภาเมื่อมีความก้าวเข้ามาของวิทยาการเรือกลไฟก็จะมีการ อพยพเข้ามาทางด้านเรือกลไฟ ก็ทำให้มีการขยับขยายธุรกิจของชุมชนชาวจีน มีการตัดถนนเชื่อมเส้นทางคมนาคมเข้ามา รวมไปถึงกิจการร้านค้าต่างๆ ก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น จนไปถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีการจัดแสดงประวัติของบุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งก็จะมีนับร้อยคนทีเดียวเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะไปสิ้นสุดการจัดแสดงในยุคปัจจุบันที่พูดได้ว่าในพื้นที่แถบนั้นเป็นไชน่าทาวน์ของเมืองไทย หรือเรียกกันว่าถนนเยาวราชก็เป็นถนนสายทองคำนั่นเอง ไม่ว่าท่านจะมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับ หรือในต่างจังหวัด ก็ลองหาเวลา พาตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวมากราบนมัสการองค์หลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตร แล้วก็ใช้เวลานะครับแบบสบายๆในการเยี่ยมชมศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช 200 ปี ก็จะเป็นการรับรู้สร้างสิริมงคลให้กับตัวท่านเองและก็ครอบครัว รวมไปถึงการได้รับรู้เรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสยาม ซึ่งผมเชื่อว่าในปัจจุบันคนไทยเราเองก็หลายส่วนนะครับจำนวนมากที่ก็จะมีเชื้อสาย จีน เพราะฉะนั้นการที่จะได้ไปเยี่ยมชม เราก็จะได้รับรู้ถึงความเหนื่อยยากของบรรพบุรุษ ซึ่งก็ได้เข้ามา เรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบ ทำงานทำการด้วยความเหนื่อยยาก แล้วก็เป็นพื้นฐานให้พวกเราทุกคนได้สุขสบายจนทุกวันนี้ สำหรับหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปองค์สำคัญของประเทศไทย ซึ่งองค์หลวงพ่อทองคำถ้าเราลองพิจารณาย้อนกลับไปดูนะครับ องค์ท่านก็ได้ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านฝน ภายใต้ปูนที่พอกปกปิดเอาไว้ รอดพ้นมาจากเหตุการณ์ต่างๆ มามากมายยาวนานหลายร้อยปีเลยทีเดียว สั่งสมพลังพุทธานุภาพที่เข้มขลัง เป็นแหล่งรวมแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน แล้วก็รวมไปถึงศาสนิกชนจากทั่วโลกมาอย่างยาวนาน การได้มากราบนมัสการขอพรจากองค์หลวงพ่อทองคำไม่ว่าในวาระใดก็ตามนะครับ จะเป็นวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์วันเข้าพรรษา หรือแม้แต่เป็นวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ทั่วๆไป ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเอง แล้วก็ครอบครัวบุตรหลาน บริวารอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเทศกาลตรุษจีน เมื่อมากราบนมัสการท่านแล้ว ได้ นำครอบครัวลูกหลานเข้าไปเยี่ยมชม ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช ดังที่ผมได้ชักชวนมาแล้ว ก็จะเป็นการรำลึกถึง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการที่พวกเราก็จะได้แสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรดาบรรพบุรุษชาวจีนด้วยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาวัดไตรมิตรเพื่อขอพรในแบบที่เรียกว่า 2 in 1 เลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมพลาดโอกาสนี้นะครับ ต้องไปผมคิดว่าต้องไป ถึงจะเรียกว่าเราก็เป็นลูกหลานชาวจีนด้วย ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามช่องสาระสำราญมากราบนมัสการขอพร จากองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบความสุขความเจริญ มีความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดไป ในตอนหน้ารายการสาระสัญจรจะนำท่านไปสัญจรใน พื้นที่ใดของประเทศไทยนั้น ก็ขอบอกใบ้ให้ท่านทราบว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมาก ผมคิดว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้ไปนะครับ หลายท่านก็อยากจะไปแต่ก็ ยังไม่มีเวลาไป ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากว่าอย่าลืมเยี่ยมชมรายการทาง Playlist อื่นๆ ทางช่องสาระสำราญด้วยนะครับ สวัสดีครับ